ถ้าคุณสามารถรู้แจ้งเห็นจริงในชาตินี้คุณไม่ต้องกลับมาเกิดแล้ว คุณทำหรือยัง checklist ยี่สิบเอ็ดข้อรักใครสักคนแบบไม่มีความกลัวทำหรือยังเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นกระจก
อืม อืม
ทำหรือยัง
อืม
เป็นศัตรูให้กลายเป็นกระจกเพราะทุกคนที่มาปรากฏในโลกของคุณเนี่ยมันสะท้อนพลังงานของคุณเหมือนเห็นตัวเองทุกคนที่ปรากฏในโลกของคุณเนี่ยคุณมีพลังงานบางอย่างที่ส่งออกไปเขามาเลยมาปรากฏในโลกของคุณคุณต้องเช็คตัวเองสัมผัสการหยั่งรู้ที่ผมพูดเนี่ยการหยั่งรู้การรู้แจ้งถ้าคุณสามารถรู้แจ้งเห็นจริงในชาตินี้คุณไม่ต้องกลับมาเกิดแล้วการรู้แจ้งเห็นจริงตรงข้ามกับคำว่าฉันฟังคนอื่นมาไปเช็คมานะว่าในสิ่งที่คุณเชื่อมีแค่ไหนที่คุณก็ไปฟังฟังคนอื่นมาอย่างที่เมื่อกี้ชูลี่เล่าให้ฟังไปฟังคนอื่นมาว่าเราเกิดมาใช้กรรม
อืม อืม จริง จริง
เคยเช็คไหมยังว่าจริงหรือเปล่าแล้วหนังสือเล่มนี้จะ
อ่า
based on วิทยาศาสตร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเอามาให้คุณเนี่ยไม่ใช่คนนั้นพูดมาเออคุณป้าที่บ้านบ้านพูดมา
อืม อืม เขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่าเนี่ยคำเนี้ยพระพุทธเจ้าเตือนไว้ก่อนเลยว่า อย่าไปเชื่อเพียงเขาว่าเขาว่ากันว่าคุณทุกคนนะครับที่ฟังอยู่นะมาช่วยกันเปลี่ยนโลกกันมาร่วมอุดมการณ์มาช่วยกันเปลี่ยนโลกเพราะคนต้องการความช่วยเหลือเยอะมากเลย
อืม ถ้าเป็นหนังสือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อหนังสือได้ อีบุ๊กด้วยนะคะ ถ้าใครเอา อีบุ๊กอย่างเดียวก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากเรียนเป็นมินิคอร์สทางตรงสู่นิพพานก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม สามหมื่นเก้าพัน นะ รีบลงทะเบียนวันนี้ แล้วราคานี้คือราคาที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ลงทะเบียนได้เลยตามที่เลขที่บัญชีที่ขึ้นนะคะ